ล่าสุดเนี่ยทางการทหารของอเมริกาก็ติดต่อว่าอเมริกากับเขมรนั้นมีความจำเป็นจะต้องมาร่วมมือกันในการซ้อมรบเพิ่มเติมเพื่อสันติภาพนะซึ่งเขมรก็ดีใจจนใจหายนะฮะในขณะเดียวกันจีนก็เพิ่งอนุมัติเงินกู้เงินช่วยเหลือเขมร200 ล้านเหรียญสหรัฐในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานของเขมรต่อไปอีกก็ต่างฝ่ายต่างก็ชิงเขมรกันผมก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหนนะเพราะว่าประเทศไทยก็มัวแต่อุ้ม MOU 2543 แล้วผมก็คิดว่าต้องรบกันอีกเพราะว่าทางเขมรตอนนี้กำลังสะสมกำลังอย่างมากมายมหาศาลแหล่งข่าวผมยืนยันมาว่าเขมรเนี่ยไม่ได้ถอนทหารและก็ไม่ได้ถอนอาวุธหนักออกเหมือนอย่างที่ตกลงกันเอาไว้เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่นำโดยกระทรวงการต่างประเทศซึ่งค่อนข้างจะโง่แล้วก็เป็นตัวตลกในวงการทูตเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่ากระทรวงการต่างประเทศไทยนั้นภาษาจีนเขาเรียกว่าเสียมตือคือหมูสยาม หมูสยามก็นั่งอยู่กระทรวงการต่างประเทศไทยแล้วก็พวกนี้เป็นพวกที่บ้าคลั่งในขณะนี้ก็พยายามจะอุ้ม MOU 2543 อย่างสุดฤทธิ์สุดเดชสุดลิ่มทิ่มประตูนะครับ